ครับวันนี้จะพามาดูภายในนะครับ ของจูนเนอร์วินเทจอายุ สี่สิบเก้า ปี พร้อมแนวทางการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับ Pioneer TX เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ เปิดฝาเครื่องออกมานะฮะลูกค้าส่งมาทำการ จูนคลื่นนะครับ และก็ซ่อมวงจรด้วยนะครับ ตัวนี้ตอนมานะครับ รับคลื่นได้แต่ว่ารังข้างเดียวแล้วก็ ไฟสเตอริโอไม่ติดนะครับนะจูน แล้วก็ muting ไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนขึ้นให้เรียบร้อยแล้วสเตอริโอติดดีมากนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะสเตอริโอก็ติดดีนะครับขิง signal วี ยู ต่างๆ แรงครับทำงานดีทุกอย่างนะครับนี่ฮะ ลูกค้าเขาส่งมานะครับ ใครมี tuner นะครับ อยากทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ อายุ สี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับนี่ครับ ภายในนะครับ ผมได้ทำการ recap ให้เรียบร้อยตัวนี้เป็นภาคเสียงนะครับ ภาคเสียงก็จะมีทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์ก็ชอบรั่วนะฮะก็วัด gain ขยาย เอช เอส ดี ให้ดีแล้วก็เอามาใส่นะครับ ใช้เบอร์ตรงนะครับ แล้วก็ของแท้นะครับมาใส่เลยนะครับ ส่วนคอนเดนเซอร์นะครับ ก็ให้ใช้ยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับเอลนานิจิคอนนะครับมาใส่นะครับนี่ฮะผมได้ทำการ recap ออกไปเนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้ ไอ ซี เสียด้วยนะครับ ไอ ซี อาร์ เอฟ ตัวนี้นะครับ เอช เอ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะฮะชอบเสียนะครับ เสียแล้วสเตอริโอจะไม่ทำงานนะครับ คอยอย่าไปปั่นเล่นมั่วๆนะครับ เช็คก่อนนะครับ แล้วค่อยปั่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น discriminator นะครับในคอยนะแล้วตัวนี้เป็น สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ คอยก็คือ เอส ที นั่นเองนะครับ เป็น ไอ ซี Multiplex นะครับ ตัวนี้ใช้เบอร์ เอช เอ หนึ่งหนึ่งสี่สอง นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี ควบคุม เอ เอ็ม นะฮะ เอช เอ หนึ่งหนึ่งสามแปด นะครับเนี่ยแล้วก็ตัวหวีรับชุด front end จะอยู่ในนี้นะครับ ภาคเสียงก็จะอยู่ชุดนี้นะครับนี่ฮะเขาก็จะแบ่งแยกกันไปนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ การเดินสายเดินปริ้นต่างๆ สวยงามครับนะฮะนี่ผมได้ทำการย้ำปริ้นให้ด้วยนะครับ ภาคเสียงนะครับ ไม่ค่อยหลวมแล้วครับ แต่ว่าย้ำหน่อยล้างทำความสะอาดให้ดีก็จะแจ๋วนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็สวิตช์สกปรกนะก็ใช้น้ำยานะครับ contact cleaner ฉีดสเปรย์ล้างเลยนะครับ ล้างให้หมดนะครับ ภาคจ่ายไฟก็จะอยู่ชุดนี้นะครับ ภาคจ่ายไฟอยู่ชุดนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ถ้าใครมีจูนเนอร์วินเทจรุ่นนี้ นะครับ เป็นคลื่นญี่ปุ่นนะครับ อยากให้จูนเป็นคลื่นไทยนะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ มาทำการ ตรวจซ่อมตรวจเช็คจูนคลื่นพร้อมการ recap นะฮะผมรับประกันงานนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ เพราะเรา recap เนี่ยเพื่อเสถียรภาพในการใช้งานเพื่อเสียงที่ดี recap เราใช้ cap ค่าเดิมนะครับ ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพื่อยังรักษาคุณภาพของเสียงเอาไว้นะครับ ทั้งหมดส่วนภาครับเราก็ recap ให้นะครับ เพราะว่าการรับต่างๆนะครับ จะได้ไม่ผิดเพี้ยนนะครับ จะได้รับได้ดีนิ่งสนิทนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยจูนเนอร์วินเทจ Pioneer ที เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ อายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ การซ่อมการจูนต่างๆนะครับดูเครื่องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าทำการส่ง ลูกค้าได้แล้วนะครับ ให้มาดูนะครับ ผมสวยๆเลยครับ